เคยไหมตื่นขึ้นมาจากความฝัน พร้อมกับภาพของกบที่ยังคงชัดเจน ในใจความฝันเกี่ยวกับกบเป็นเรื่องปกติ อย่างน่าประหลาดใจบ่อยครั้งที่ทำให้เรารู้สึกอยากรู้ สงสัยสิ่งมีชีวิตสะเทือนน้ำเอสตาเทนน้ำสะเทือนโลกเหล่านี้เอง เพราะกระโดดโลดเต้นผ่านจิตใต้สำนึกของแฝงด้วยสัญลักษณ์ที่ทรงพลัง และให้ข้อมูลเชิงลึกอันมีค่าเกี่ยวกับชีวิตของเรา ในขณะที่ความฝันเป็นเรื่องส่วนตัวบางอย่างปรากฏในวัฒนธรรมและยุคสมัยต่างๆ โดยมีความหมายที่เป็นสากลกบด้วยวงจรชีวิตที่โดดเด่น และการเชื่อมโยงกับน้ำถือเป็นสัญลักษณ์ที่โดดเด่นในโลกของการตีความฝันในการตีฝัน ในหลายวัฒนธรรมกบถูกมองว่าเป็นสัญลักษณ์ของความโชคดี ความเจริญรุ่งเรือง และความอุดมสมบูรณ์ การปรากฏตัวของพวกมัน ในความฝันสามารถบ่งบอกถึงช่วงเวลาของการเปลี่ยนแปลง และการเติบโตในเชิงบวก เช่นเดียวกับที่กบโผล่ออกมาจากรังไหมใต้น้ำที่เปลี่ยนแปลงไปเราเองก็สามารถคาดหวังการเปลี่ยนแปลงในเชิงบวก และวิวัฒนาการส่วนบุคคลได้เช่นกัน กบยังเกี่ยวข้องอย่างใกล้ชิดกับการเปลี่ยนแปลง และการเกิดใหม่ ความสามารถในการเลื่อนหายไปมาระหว่างน้ำกับบกแสดงถึงการปรับตัวเตือนให้เรายอมรับการเปลี่ยนแปลง และดำเนินไปตามกระแสของชีวิตธรรมชาติที่ไหลลื่นนี้ กระตุ้นให้เราเชื่อมั่นในวัฏจักรธรรมชาติของชีวิต และยอมรับการขึ้นลงของสถานการณ์ รายละเอียดที่เฉพาะเจาะจงของความฝันเกี่ยวกับกบของคุณ สามารถให้การตีความที่แตกต่างกันได้มากขึ้น ตัวอย่างเช่น การเห็นกบกระโดดอาจบ่งบอกถึงโอกาสก้าวหน้าอย่างกระทันหัน หรือพลังงานสร้างสรรค์ที่พลุ่งพล่าน มันอาจเป็นสัญญาณที่จะคว้าโอกาสและก้าวกระโดดแห่งศรัทธาความฝันเกี่ยวกับกบในน้ำมักบ่งบอกถึงสถานะทางอารมณ์ของเรา ความใสของน้ำสะท้อนถึงความเป็นอยู่ที่ดีทางอารมณ์ในปัจจุบันของเรา ในขณะที่พฤติกรรมของกบบ่งบอกว่าเรากำลังจัดการกับความรู้สึกของเราอย่างไร กบลายตัวสามารถเป็นสัญลักษณ์ของความอุดมสมบูรณ์ ความอุดมสมบูรณ์ และศักยภาพในการเติบโตในด้านต่างๆของชีวิตเท ส่วนที่ 4 การประยุกต์ใช้สติปัญญาแห่งความฝัน จากสัญลักษณ์สู่การกระทำในชีวิตจริง แม้ว่าพจนานุกรมและคำแนะนำเกี่ยวกับความฝันจะเป็นประโยชน์ แต่การตีความที่ตรงพลังที่สุดมาจากภายใน ไตร่ตรองถึงอารมณ์ที่คุณประสบในระหว่างความฝัน คุณรู้สึกดีใจ กลัว หรือประหลาดใจ อารมณ์เหล่านี้สามารถให้เบาะแสถึงความสำคัญส่วนบุคคลของความฝันได้ พิจารณาบริบทของชีวิตที่ตื่นของคุณ คุณกำลังเผชิญกับการตัดสินใจครั้งสำคัญ กำลังอยู่ในช่วงเวลาของการเปลี่ยนแปลง หรือโอยหาการเริ่มต้นใหม่ หรือไม่ ความฝันเกี่ยวกับกบของคุณอาจให้คำแนะนำกำลังใจ หรือมุมมองใหม่ไป ส่วนที่ 5 บทสรุป ยอมรับข้อความแห่งความฝันของเรา ความฝันเป็นภาษาของจิตใต้สำนึกพูดกับเราด้วยสัญลักษณ์ และคำอุปมาด้วยการใส่ใจกับข้อความคำคืนเหล่านี้ เราจะได้รับข้อมูลเชิงลึก อันมีค่าเกี่ยวกับตัวตนที่ลึกที่สุดของเรา ยอมรับสติปัญญาแห่งความฝัน เกี่ยวกับกบของคุณ ปล่อยให้สัญลักษณ์ของพวกมันนำทางคุณเดินทางคุณในการเดินทางแห่งการตมันที่แห่งการเติบโตการเปลี่ยนแปลงและความอุดมสมบูรณ์